สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว แมวลงพุงตุมูตุมูตัวนี้ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมเลยเนาะ วัด <laughs> หมูตอนเคี่ยวเพชรค่ะ เอ้ย ดูทำนะเมื่อกี้พี่กับฟิวมากิน ตับย่างหมูปิ้งกลับไปแล้วค่ะ กาฟิลไปไหนละกาฟิล ฟิล กลับไปแล้วมั้ง กี่เดินเข้าไปในสวน นี้เราจะไปดูไซกันนะคะ เราเอาขาหมู ที่เราซื้อมากินไม่หมดเนาะใส่ล่อปลาไว้ เราไปดูกัน กับบรรยากาศเช้าๆค่ะ วันพุธ ที่ 15 นะคะ มิถุนายน พรุ่งนี้เป็นวันอะไรเอ่ย พรุ่งนี้เป็นวันรวยแห่งชาติค่ะ 16 นะคะ เฮ้แล้วมาดูไส้กันนะคะ ที่เราดักทิ้งไว้ เอาขาหมูมาใส่ อึ๊บไปค่อยๆโยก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  ดึงดึงดึง อึงอึง ขึ้นมาแล้ว เอ้ย จะได้ปลากินไหม คืออะไรยาวๆ ลากมาดีกว่า โอ้ยตัวลายๆ งู งูเข้าอีกแล้วครับท่าน งูกินปลานะคะ ดู ทำไม กินปลาเราไปหมดแล้ว ตัวใหญ่อยู่งูกินปลามั้ง ตายยัง ยังมีชีวิตอยู่ไหม อ๋อ เข้ามากินปลาเราหมดแล้ว มีแต่หอยจุ๊บหอย หอย เชอรี่หอยจุ๊บ อย่าปล่อยเขาก่อน เปิดยังไงล่ะเนี่ย เทเขาออกดีกว่า นะคะเราปล่อย พี่ snake snake ก่อน snake มากิน fish เราหมดแล้ว อ๋อโอเค เทเขาออกไป โอ้ยโอ้ย โนนโนน เทเขาออกไปโนนเร็ว ไม้เขี่ยก่อน ไม้นี่ต้องจับดีๆ แมงภู่เยอะเหลือเกิน เขี่ยเข้าไปก่อนนะ ไอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย เขี่ยเข้าไปก่อน โอ้ย หัวตั้งเชีย โอ้ย ตายยังไม่รู้ เขี่ยไปโน่น เขี่ย ให้เขาเข้าป่าไป ยังไม่ตาย เขี่ยเขาปล่อยไปก่อนนะคะ งูกินปลาเนาะ นน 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 ปล่อยไปนน ปล่อยเขาไปเลยค่ะ นี่ ปล่อยเข้าป่าไปเลย ไม่ได้ปลาค่ะ งูกินปลาเราหมดแล้ว เขี่ยพี่หอยจุ๊บลงไปก่อน พี่จุ๊บ หอยจุ๊บตัวใหญ่ สรุปวันนี้เราไม่ได้ปลานะคะ เราได้งู กินหอยจุ๊บ วันนี้อดค่ะ พี่งูมากินปลาเราไปหมดแล้ว เป็ด พี่สุเน็กมากิน fish fish เราหมดแล้ว วันนี้ cat เลยอด fish <laughs> อดเลยอ่ะ พี่งูมากินปลาหนูหมดแล้ว แบ่งๆ กันไปเนาะ เดี๋ยวค่อยกินมื้อหลัง เฮ้ยค่ะ มาชมคลิปนี้เล็กๆ น้อยๆ นะคะ กับงูกินปลานะคะ ของเรา ไม่ได้ปลานะคะ แบ่งพี่งูกินไปหมดแล้ว อ้วนลงพุง ตุมุตุมุ เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย วันนี้หนูกินตับย่างไปก่อนนะ แบ่งพี่สุเนกเขากิน fish fish ไปก่อนนะ ต้องใส่ S ด้วย fish หลายตัวเปล่า มีพี่หอยด้วยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ